สวัสดีค่ะ ในทางแก้ไขปัญหานะคะ ในกรณีที่ผมนะคะมีความช็อตเปื่อยจากการทำเคมีขาดแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ในการที่เราจะฟื้นฟูสภาพผมนะคะ อาจารย์ไซมีเทคนิคดีๆมาฝากนะคะ ให้เราใช้เป็นสเปรย์น้ำนมนะคะชโลมไปที่ปลายผมเสร็จแล้ว ให้เราใช้ตัว Super Treatment Keratin นะคะ ให้เราหมักไว้ทุกวันนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ หรือเราจะใช้ความร้อนช่วยเลยนะคะ ในการที่เราทำแบบนี้ให้เราชโลมไปในลักษณะนี้เห็นไหมคะ ในผมที่มันเปื่อยๆขาดๆนะ ให้เรานวดในลักษณะนี้ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้ความร้อนค่ะ เห็นไหมคะว่าเราใช้แค่โดยไม่ถึงนะคะ ไม่ถึง ห้า วินาที สิบ วินาทีใช้ความร้อนเข้าไปช่วยนะคะ เห็นไหมคะว่าผมจะมีความตัว Super Treatment ตัวนี้จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมเนื้อผมให้แข็งแรงขึ้นนะคะสำหรับคนที่เปื่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำให้ทิ้งระยะเวลาไว้หมักไว้ สามสิบ นาทีจะช่วยให้เนื้อผมแข็งแรงขึ้นค่ะ